สวัสดีครับมื้อนี้กลับมาพบกับอีสานฮักถิ่นอีกแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้พาออกมาใส่เบ็ดครับ ฝนตกแรงหลายมื้อแล้วบ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อเลยครับน้ำท่วม นี่ครับทุ่งนาอันนี้ทุ่งนาอยู่แถวบ้าน อยู่ติดถนนใหญ่พร้อม อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านของผมครับฝั่งทางทิศตะวันตกทางพี้ นี่ครับได้ยินข่าวว่า น้ำท่วมออกจากหนองครับปลา ออกจากหนองเพิ่นเพิ่นเลยบอกว่ามาใส่เบ็ดลองเบิ่งแหน่ห่ามีปลาถูกซั้นครับ เปลี่ยนเหยื่อกันเด้อครับมื้อนี้บ่ได้ใส่เหยื่อฮวกไปหาซื้อบ่ได้ ก็เลยไปขุดไส้เดือนมา นี่ครับลองเบิ่ง ว่าสิลองเบิ่งจักซาวหลัง นี่ครับสภาพหมาย เป็นจั่งใด ไป ลงมาใส่ลองเบิ่งครับ นี่ครับเกี่ยวเหยื่อ เกี่ยวเหยื่อเสร็จเรียบร้อยครับ ใส่เบิดตัวแบบนี้เลย บ่รู้ว่าสิมีปลาบ่เดะครับ แต่ว่าเพิ่นว่ามันออกมาหลายอยู่ เลาก็ลองมามาใส่เบิ่งแหน่ว่าซั้น จักสิเป็นจั่งใด ใส่แต่วันปานนี้มันบ่หล่อนเบิดบ่ แต่ว่าเหลียวไปนี่มีแต่บักหอย บักหอยสิบ่กินหล่อนเบิดบ่น้อ มาครับวันนี้เบิ่งบรรยากาศตอนยามเบ็ดครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณทุ่มสี่สิบครับ เสียงเขียดจะหน้าห้อง มีความรู้สึกว่าสิร่อนเบิด รอบแรกน่าจะได้เปลี่ยนเหยื่อเบิดเลย นี่ครับ ร่อน โอ้ย เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งตอนที่มันมีปลากินเบ็ดได้ครับเด้อยามมาฮอดหลังที่สองครับ เป็นลักษณะคือจั่งเบ็ดถูกดึงเข้าฝั่ง อื้อ นี่ครับ ปลาเข็ง ปลาเข็งใหญ่ครับ ปลาเข็งใหญ่ นี่ครับ ตัวแรกมาแล้ว ปลาหมอครับ ปลาเข็งนา ตัวแรกครับ ไปต่อครับ ได้ปลามาแล้วตัวหนึ่ง เป็นปลาเข็งครับ <laughs> มีอาการอีกแล้ว เป็นปลาอิหยัง โอ้ ปลาหมออีกแล้วครับท่าน ตามที่เพิ่นบอกไว้นะครับ ปลาเพิ่นออกจากหนองน่าจะเป็นปลาพวกนี้เลยครับ ปลาเข็ง ปลาเข็งใหญ่เลยนี่ ไปต่อครับ เบ็ดยี่สิบหลังมานี่ได้สองตัวแล้ว ปลดใส่ของเรียบร้อยครับ เป็นปลาเข็ง ปลาหมอนะครับหรือว่าปลาเข็ง มาหอดหลังนี้ ปลาจะคือข้างห่างครับ แต่ว่าหลังนี้มีอาการอยู่แล้ว ลักษณะนี่เป็นปลาอีหยังเดี๋ยวเอาขึ้นมาเบิ่งกันโอ้ ปลาเข็งอีกแล้วครับ ปลาหมออีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้า หัวคือมีแผลอะไรเนี่ย ไปต่อครับ ได้ปลาเข็งมาสามตัวแล้วเหลือเบ็ดอยู่ประมาณสี่ห้าหลัง โอ้ หลังนี้ถึกแล้วครับ เป็นปลาช่อนปลาคอครับก็กินเลิกแต่เนาะบัดนี้เนาะ ปวดได้บ่เนาะ คอปลาคอ แต่ก็กินเลิกแต่ว่า อืม มันเลือดอาบด้วยคน ก็จุดสำคัญเลยครับ น่าจะบ่รอดคอหน่อยตัวนี้ โอเคครับ ตัวที่สี่ ยามเบ็ดไปได้สักพักนะครับเหยื่อเบิดครับ ยามมาฮอดหลังสุดท้ายแล้ว ได้ปลาสี่ห้าตัวครับ สามสี่ตัวหาบุ สี่ตัวมั้ง ปลาเข็งกับปลาข้อน้อย ตอนนี้ต้องขุดหาเหยื่อครับ หาเหยื่อมาตะเพียน ขุดหาเหยื่อใหม่ นี่เป็นปลาที่ไป ปลาที่ยามรอบแรกครับ นี่ครับ รอบแรกก็ได้ปลาเข็งหนึ่งสองสาม สามตัวกับปลาคอน้อยตัวหนึ่งครับ อันนี้รอบแรก ถือว่าผ่านอยู่แล้วครับเบ็ดยี่สิบหลัง เดี๋ยว มาหาเหยื่อเพิ่มครับ มันใส่เดือนเบิดแล้ว ลองขุดตรงเมื่อกี้เห็นตัวหนึ่งอยู่ นี่เสียม เสียมหน่อยครับที่ได้ มาจากลานหมูเมื่อกี้นี่ครับ ได้ตัวนึงเป็นไส้เดือนขด เอาจากเศร้าตัวครับน่าจะพออยู่ ตัวนึงละ สักยี่สิบตัวน่าจะพออยู่ ได้แล้วสาม เสียมหน่อยก็พอดีพอดีเลยเนี่ย ไอ้เนี่ย สี่ ห้า โอ้หลายหก เจ็ด แปด แปดตัวครับ บาทเดียวได้สี่เลย จากเศร้าตัว ฝนตกใส่เดือนก็จะขึ้นมาอยู่น้ำคันแท่อยู่นะครับ คันแท่หรือคันนา ไอ้ สองตัว เท่าไหร่เราเมื่อกี้ สิบแล้ว งานมา เอ็ด ไปละตัวนี้ มันหาซื้อหวกบ่ได้ครับ เลยไปหาไส้เดือนแล้วตัวนี้เป็นไส้เดือนที่ต้องการครับไส้เดือนหน้าตัวดำๆมันสิแข็งครับมันสิหลอนยากปลาน้อยมาตอดก็สิบ่ค่อยหลอนปานใด เนี่ยที่หาอยู่ สิบสาม สิบสี่สิบห้า จักยี่สิบตัวเนาะ นี่ สิบหกสิบเจ็ด มองเห็นบ่ล่ะ นี่ที่ทำแบบนี้ สิบแปด อีกสองตัวอีกสองตัว บอมาอีกสองตัว โอ้นี่ เก้ายี่สิบ โอ้ได้สามตัวยี่สิบเอ็ด เอาโอเคครับพอละ ยี่สิบกว่าตัวพอละ ไป ไปพัก เดี๋ยวรอบสอง มาเจอกันไหม ขุดไส้เดือนเสร็จครับตอนยามกลับขึ้น เบ็ดลังนี่มีอาการอีกแล้ว น่าจะถือครับ เดี๋ยววางของก่อน ปลาอีหยังน้อแบบนี้ นี่ครับ ปลาอะไร ปลาดุกบ่วะ โอ้ปลาดุกอีดีครับปลาดุกอีดี โอ้ เหลืองครับเหลืองตัวนี้ ปลาดุกหน้าตัวเหลืองเลย งามงามครับตัวนี้งามเลย เดี๋ยว เก็บก่อน ตัวงามเลยครับ ปลาดุกนาปลา ใส่ไงเลยวะ เหลืองอุยหุยเลย เพิ่งยามผ่านไปได้ครับเราไปขุดเงี้ย ไปขุดเงี้ยเลยกลับมา ถึกละ ปลาดุกหน้าใส่งามเลยครับใส่ของเลย หน่อยครับ เตรียมเงี้ยไว้ โอ้เมื่อวานไม่ปลาดุกเนาะ ใส่งามเลยวะ เป็นหกตัวแล้วครับ หกตัวแล้ว ต่อครับหลังจากที่ถือปลาดุกไปเมื่อกี้นี่ ยางกับรถมอไซค์ เดี๋ยวเห็นขั้นเบ็ดมีอาการอีกแล้วครับ ปลาอหย่างนออยู่เนาะคุณนะคุณนะ โอ้ปลาเข็งครับปลาเข็ง เข็งหน่อย นั่งมา อยู่ปะล่ะ อยู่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  ตัวที่ห้าหรือตัวที่หกไม่แน่ใจครับปลาเข็งไปต่อครับ หากลับครับรอบแรก หลังนี้มีอาการอีกแล้ว เนื่องจากลักษณะเบ็ดแล้วนี่นะจะ เป็นปลาเข็ง รอบแรกหลังนี้ก็ถือปลาเข็งนะครับ อ๋อ ปลาเข็งจริงๆด้วย ตัวที่ไหนบุหหาหรือหกบุ มาหอดรถนะครับบัดนี้ กะยังกะมาได้อีกสามตัวครับสรุปผลงานรอบแรกครับ ยามรอบแรก ได้ปลา ปลาเข็งนี่ประมาณ ห้าหกตัวครับปลาคอตัวหนึ่งครับแล้วก็ปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่ง นี่ครับรอบแรกถือว่าผ่านครับมันครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งรอบสองน้ำกัน